เอาลงเรียบร้อยแล้วครับเป็นวัฒนามานี่ก็จะมี แท่งอยู่หลังคอกเป็ดครับ รอบๆโดยรอบนี้ก็จะปลูกไม้ แล้วก็มีแปลง พระพุทธรูปของเจ้า
อาคารที่ทำการนะมีเล้าเป็ดเล้าไก่ มีปลาพันธุ์พืช ผลพันธุ์ผักผลไม้เนี่ยก็ช่วยกันเองนะท่านเกษตรท่านในอำเภอ คุยหน่อยครับปลูกนะเดี๋ยวไม่มีลูกในนั้น ใครไม่มีลูกตกสำรวจนะ ช่วยกันเนี่ย
ไปทำงานกัน
ใช่ดีมากเลยผมก็ปลูกที่บ้านผมปลูก
ครับ
โอ้ออกลูกทีพันธุ์อะไรสีทอง
ยังไงมาถ่ายคนหลายๆเลยอ่ะ ใครจะรู้ว่าผมปลูก
คนนี้ครับนายครับคนนี้นิดนึงครับ
ผู้ช่วยเอามาทับดินกบได้ยังไงเอาออกไป จะได้รู้ว่าใครเป็นใคร เอาเขี่ยดินลงไป ก้มเขี่ยมันเงยหน้าเขี่ยมันเหมือนแสดงนั่น เอาละมั้ง
มองไม่เห็น
เห็นครับเห็น มานานลง
มา ไหนพี่ถือ
ตาเสียบไหมคะ
ให้ตัวนี้มันอยู่เหนือดินเพราะว่า ต้นตอนี้ถ้ามันโตมาตัวนี้จะไม่โต งั้นเวลาปลูกต้นไม้แล้วจะ
ครับมีพวกไม้หักไม้ไหนก็ช่วยครับ ครับ
ไปแยกไปถ่ายนายมาแล้วหนู
<laughs>